มาพบมาพ้อกับช่องยายคำพู่พาเลาะพาแซ่บมื้อนี้เลาะมาใส่ไว้ที่พี่น้อง มื้อนี้ได้หลายเวียกหลายเวียกค่ะพี่น้อง ได้หลายเวียกอย่างว่าติว้ายตื่นขึ้นไปอัน นั้นมาเด้อค่ะ ตื่นขึ้นไปเสียหญ้ามาแล้วค่ะ พอดีว่า มื้ออื่น จ้างคนได้ ว่า สิไปสามอ้อย บัดพอดีมันบัดสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เลยไปถามตาลันว่าจ้างคนได้แล้ว อันสิไปตัดพัดอ้อยสิตัดลายปานใดว่าซั่น ตัดจาก40 50เลย เท่าว่าซั่นว่า เฮ้ยจังใดก็มาใส่คนย้ายคำจังยายคำพู่มาตัดอ้อยบุญแม่พี่น้อง ข้าปะโต้ยก็ตัดซะเสียเรียบร้อยพูนเรียบร้อย ตัด51มัดพี่น้อง ตัดได้21มัดยายคำพู่ตัดได้21มัด พอดีจ้างร้านเคยอยู่นี่ตัดซอย30มัดเจ้าของตัดได้21มัด ตัดที่โถ เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาบ่เคยให้ตัดอ้อยจากเตี้ยได้พี่น้องที่ว่าข่อยเป็นชาวไร่ก็จริง แต่ว่าข่อย บ่เคยตัดอ้อยดอกเด้อค่ะ ผู้ขาสิบอกให้เด้อค่ะ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา โอ้บ่เป็นคนธรรมดาดิพี่น้องผู้ขา เหี้ย พกมีดมาสองดวงพุ่นเด้อค่ะเพื่อ บ่ธรรมดาเด้อค่ะ พกอาวุธมาตั้งสองดวงนะคะพวกล่ะเบิ่งได้ไหมคะ โอ้ยบ่ตัดบ่นั่นก็อยู่บ่ได้ตัดบ่ได้ก็อยู่บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ มีหลายค่ะ ตัดอ้อยผ้าเที่ยงค่ะ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อย แต่ว่า สภาพเป็นจังไดวะติพี่น้อง สภาพเป็นจังไดวะติพี่น้อง เมีย เศร้า หน้าแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ยจังไดบ่กล้าใส่ข่อยผัวข่อยไหม เฮ้ย เลยเขากล้าใส่ข่อยบ่ได้แม่ว่าให้เจ้าไปตัดอ้อยไปว่าซั่น คือเด็กท้องพ่อท้องแม่พี่น้องเอ้ย ก็คืนว่า เป็นหัวหน้าเกษตรกรบ่ดิลงบัตรเกษตรกรบ่ดิพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดเวียกบ่เป็นเซาเฮ็ดเวียกโดนแล้วค่ะ เฮ็ดจากก็มีแต่จ้างเพิ่น วันนี้จ้างบ่ได้ ถึงเขา จำเป็น เราก็ต้องทำค่ะ รักในอาชีพนี้แล้ว ทุกยากบันไดฮ้อนบันไดก็ต้องเฮ็ดค่ะ เฮ้ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย สาธุแม่ เมียกระดอกกระเดี่ย ผู้ขาถือเลขแม่มืออื่น เลขสามตัวตรงเด้อมืออื่นนี่เด้อ พี่น้องเอ้ยเมียคักเมียเนี่ย แดดกะแดดฮ้อนกะฮ้อน เว้ยตั้งแต่บ่เป็นลมพี่น้อง เขาที่เป็นลมอยู่กับไอหลานเคยเขาตัดเจียงหลายเขาตัดก็เดียวก็ได้30มัดเจ้าของตัดแต่โดนๆผลลงมาก่อนเขาได้ตั้ง10มัด เขาลงมาก็เดียวก็ได้30มัดเข้าไปอ่อนหลอนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ <laughs> เจ้าของไปบ่ได้ตัดแล้วๆไปบ่ได้พี่น้องนั่งอยู่กับหมอง <laughs> ไปบ่ได้นั่งอยู่กับหมองเมียเฮ้ยซ้อมเมียยามใดผู้รู้เบอร์สินอนนี่จะตื่นผู้พี่น้องก็สิบอกไป <laughs> เมียหลายค่ะ แดดกะแดดฮ้อนกะฮ้อนโอ้ย พดอาวุธประโคบพัน กินน้ำบน2ขวดนี้นะค่ะเนี่ย เนื้อหอมีดกับมาโอ้ยว่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมัดอ้อยยายคำพูแล้วค่ะ เดี๋ยวสิว่าเป็นหลักฐานเดี๋ยวเขาพูดยายว่าคำพูพูดไม่จริง ว่าเฮ้ยเว้าเป็นหลายปากเป็นหลาย เนาะแต่อ้อยมัดอ้อยเจ้าอยู่ใสเนี่ยสิให้เบิ่งเด้อค่ะมีหลักฐานเด้อค่ะแต่ว่าบ่อีผู้ขาบ่ได้ถ่ายตอนตัดให้เบิ่งซื่อพี่น้อง <coughs> ว่าคนตัดอ้อยบ่เปลี่ยนมันบ่เป็นตาอยากเบิ่งดอกพี่น้อง <coughs> คนตัดอ้อยบ่เปลี่ยนบ่เป็นตาอยากเบิ่งดอกบ่รวยควยขวางทั้งเสซ้ายเสขวายังแต่บ่ล้มพี่น้องเอ้ย โอ้ยตัดอ้อยอัน21มัดสงสัย ยันบ่อันม่มพบแพทย์อยู่พี่น้อง คันปวดขามาต้องพบแพทย์แน่นอน เอ้ยคิดดีละติพญาลันเอ้ยมาใส่ข่อย แทนที่ข่อยสิเสียเงิน <coughs> อ้อย40 50มัดนี่ข่อยสิเสียเงินหน่อยร้อย บัดนี้ข่อยเสียเงินเป็นพันพอดีบัดคันข่อยปวดขามานี่ เอามาเบิ่งกันว่ามัดอ้อยยายคำพูอยู่ใจแม่นไสเปลี่ยนอยู่ใสแท้ๆมันแม่นแท้บ่ตัดแท้บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าผู้ขาดูบ่ เว้ยเมียกับเมียฮ้อนกับฮ้อนผมเปียกเบิด พี่น้องเอ้ย บ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่ เอาเบิ่งกันค่ะมัดอ้อยค่ะ พี่น้องมัดอ้อยยายคำพูทั้งพูเห็นบ่ค่ะพูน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 เพียเพียมัดอ้อยค่ะ มัดอ้อยค่ะพูนมัดอ้อยค่ะพูนไปพูนเห็นบ่เนาะค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นมัดอ้อยยายคำพูบ่ มาเบิ่งแล้วค่ะ บ่เสียแท้บ่เบิ่งมีดยายคำพูแล้วค่ะเผื่อ เป็นจังไดมาสองดวงตัดผู้เดียว ไว้ ลองเบิ่งเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> มีดสองดวงนะคะ ตัดอ้อยตัดอ้อย พอดีซื้ออ้อย ยายโสภาเรา ซื้อเราไว้งานหนึ่งไว้แต่สามจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันหน่อยก่อน ฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดย่างไปฮอดบ่เนาะหนทางไหนเนาะ อาวุธโคตรคำค่ะ เมียนมีดก่อนค่ะอันตรายค่ะ เมียนกันค่ะ เมียนมีดกัน เมียนเอา เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ มัดอ้อยก่อนค่ะพี่น้อง ตัดมัดงามงาม ตัดดีดี ผู้ใดขาดคนมาจ้างยายคำพู่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ มัดอ้อย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพีย มัดอ้อยค่ะ เพียค่ะ เห็นไวๆ ค่ะ เฮ้ย มัดอ้อยค่ะ ทางนี้ตัดหลายขวาง พุ้นตัดหลายพุ้น เบิ่งค่ะ มัดอ้อยค่ะ เห็นได ยายคำพู่ นี่พี่น้อง <coughs> หลักฐานและพยาน ยายคำพู่มาเองค่ะ เตรียมชุดค่ะ โอ้ย ว่าเป็นจังซี่ ได้สองเวียกแล้วค่ะมื้อนี้ ตัดอ้อย ตัดอ้อยก็ได้ เสียหญ้าก็แล้ว มื้อนี้ได้สองเวียกแล้วค่ะ แต่ว่า อัน พู้นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหนทางกับเฮือนเพิ่นพู้น พี่น้องเห็นบ่ค่ะ พู้น ผู้ข้าสิย่างฮอดบ่ซั่นเด้ ว่ายายคำพู่สิย่างฮอดบ่ ว่ายายคำพู่สิย่างฮอดบ่ค่ะ เอาไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวยายคำพู่สิค่อยย่างไป บ่ซั่นบ่ได้ค่ะ ย้านล้มค่ะ เดี๋ยวสิล้ม เดี๋ยวมันสิล้มค่ะ เดี๋ยว